มันเพิ่งไปเอาวัวมาวานแล้ว คืนนะ
โอ้ คืนอ่ะคืนวานนี่เมื่อคืนว่าคืนว่า
มันเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้
กลับไอ้หนูแล้วไปมาไปด้วยอ่ะ
มันลูกใหญ่ยังมะขามป้อม
โอ้ใหญ่พอดีวาน
<coughs> นะ
วานทะลุมะนาว
เหรอเมื่อวานใหญ่กว่าอีก โอ้นี่ก็ถือว่าใหญ่เลย มันมันพันธุ์ไม่ใช่พันธุ์ไทยใช่ไหม
ของอินเดียทะลุมะนาว
อืม
โตโตละร้อยถุงละพัน
อืม
ไปเมื่อคืน
อะไรครับ มะขามป้อมนะ
เออทำไมลูกเบ้อเร่อเลย
นะลูกใหญ่นะผมว่าเห็นแปลก
ขามป้อมเอาไปดองดีไหม
อืม วิตามินซีสูงมากนะ เหมาะสำหรับไอ้ตอนนี้ช่วงโควิด
ช่วงโควิดอันนี้โลเท่าไหร่คะ
โล
ร้อยหนึ่ง
ขีดละสิบบาท เอาเท่าไหร่ครับ
โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยเนาะ
ใหญ่คนนี้
อืม
ลูกเขามะนาวนะ
มีด้วยเหรอ
มีอีก
โอ้โห
ได้มาไหมมันใหญ่เกิน
อืม
ลูกเดียวก็ยี่สิบบาท
ไม่แล้วอันนี้มันเหมือนกับทั่วๆไปไหม
ทั่วไป
เหรอ เอาครึ่งโล เอาลองดูก็ได้ลองดู ชอบอยู่
นี่แหละแก้กระหาย
ครึ่งโลหรือโลเดียวเดี๋ยวดูก่อน
เอาโลไหม
เอา มันเออเอาโลก็ได้อ่ะ
มันไม่ค่อยมีแล้วตอนเนี้ย
โทษทีโทษที แล้วมะนาวขายไง
สามยี่เจ็ดสี่
มะนาวอะไรเนี่ยมะนาว
แป้นไปเจ็ด
แป้นพิจิตรเหรอเนี่ย
นี่แหละ ของแท้เลย
อุ้ยปกติแป้นพิจิตรนี่มันมัน ที่บ้านปลูกกันมัน ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้
นี่แหละแป้นสวนพึ่งเลย
เหรอ
เนี่ยแป้นสวนพึ่งซื้อมาตามทุ่งเมื่อคืน ซื้อไปล่าดีป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
หากินยากแล้ว
เอาไปทำอะไรครับเนี่ยเอาซื้อไปเยอะๆทำอะไรครับ
อันนี้เหรอ เอาไปดองเกลือแล้วก็ทำแช่อิ่ม
อ๋อแช่อิ่ม ก็ลดลดความเปรี้ยว
มันมันต้อง
แก้กระหาย
มันต้องทำอย่างนั้นน่ะนะ
อืม
แต่กระเพาะไปทำบุญกับพระ
ฮะเนี่ยเหรอ
พระธุดงค์อ่ะจริง
นี่ก่อน
เนี่ยเหรอ
พระธุดงค์เขาจะกินนี่เนี่ย
ไม่แต่แต่สดๆนี้มันมันเปรี้ยวมาก
ซื้อไปทีข้าว กัดหน่อยนึงก็ชื่นใจ
อืม
ฮะ
กัดหน่อยก็ชื่นใจ
เอ๊ะหรือจะเอาอีกโล
อีกลูกหนึ่งขีด เอาไหมจะลดให้สิบบาท
ลดได้ลดตั้งสิบบาทไม่จะเอาไปทำไงมันจะได้กินเยอะ
ผมซื้อไปสิบบาท ลองซื้อไปกินผมยังไม่เคยกินเลยมะขามป้อม
ๆอร่อยดี
เขาบอกว่ากินแล้วกินน้ำตามมันจะหวานมาก
ใช่ใช่
ใช่ไหม
หวานหวาน กินแล้วอยู่ทน
ฮะ
กินแล้วทน